ค่ะ นี่คือชุดเด็ก
และนี่คือร้านของ Beauty Best เปิดใหม่เป็นร้านเสื้อผ้า มีทั้งชุดนอนเด็กและผ้าแพร และชุดนอนผู้ใหญ่ มีทั้ง
ชุดแซก
และชุดนอนเด็ก เป็นชุดนอนแซกเป็นชุดแซก
ชุดนอนทั้งชุดไปเที่ยว
มีชุดผู้ใหญ่ชุดแซกนี่ชุดแซกนี่ก็ชุดแซก นี่ก็ชุดบอลนอน
นี่ก็เป็นชุดนอน
มีชุดทั้งเกง
ไอ้นี่เป็นผ้าแพร
มีผ้าแพรญี่ปุ่น
ผ้าแพร
ต้องลองก่อน
นี่จะเป็นชุดนอนส่วนผู้ใหญ่
มีผ้าแพรเยอะแยะเลย และนี่คือชุดนอนผู้ชาย
ไม่มันคืออะไร แขนยาวขายาว
ผู้ชาย
ของผู้หญิงผู้ชายใส่ได้
ไอ้นี่เป็นแขนยาวผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้ มีทั้งสีฟ้าสีชมพู
นี่คือผ้าแพร
สีเหลือง
เป็นผ้าลื่น และใส่นอนได้อย่างสบาย
แล้วก็อย่าเพิ่งตัดหน้าดิ
ผ้าลื่น
อืม อืม
นิสัยเสีย
อืม
แม่ถ่ายใหม่หมดเลยเพราะพ่อช่วย